ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบ แล้วของอีเวนต์พวกฮูฟิลกับพวกแมคโครนะคะ เราจะบอกว่าเราผ่านขั้นที่ เจ็ด นะคะ ขั้นสุดท้ายของเราเนี่ย ตั้งแต่ช่วงประมาณตีหนึ่งของวันอาทิตย์ ก็คือตีหนึ่งของวันนี้นั่นแหละ คือวันอาทิตย์เนี่ยเรานอนใช่ไหม เรานอนอยู่แล้วเราก็ฝันร้าย ก็เลยสะดุ้งตื่นมาตีหนึ่ง แล้วก็ได้ยินเสียงเตือนเกม MyLittlePony ขึ้นมาว่า เออ พลังงานของคุณเต็มแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นเพลงตื้อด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 ื้อ มีใครเปิดเสียงแจ้งเตือนบ้าง มันก็จะแจ้งแจ้งเตือนอย่างนี้นะคะ เราก็มากด มันก็ทำให้เราได้อัพพลังนะคะ อุปกรณ์ทีมนะคะ เออ อุปกรณ์ฮีโร่นะคะ ส่วนหัวเป็นแปดสิบ ส่วนตัวเจ็ดสิบเก้า ตามที่คาดไว้เลย แล้วเราก็ไปตีบอส แล้วก็ได้ร้านค้านะคะ ร้านเพชรมาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้เราผ่านขั้นที่เจ็ดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ โดยที่ไม่ได้อัดคลิป ใครจะมาอัดคลิปตอนตีหนึ่งถูกไหม ซึ่งมันนอนหลับไปแล้ว แล้วมันง่วงมาก เราก็เลยไม่ได้อัดคลิป แต่เราก็ได้อ่านเนื้อเรื่องอยู่นะคะ เนื้อเรื่องก็เออ ฝั่งฮูฟิลกับฝั่งแมคโครก็ดีกันแล้วนะคะ เพราะว่า Fluttershy กับทวายไลท์เนี่ยทำภารกิจมิตรภาพใช่ไหมล่ะ สุดท้ายมันก็ต้องคลี่คลายกันแล้วก็ดีกันอยู่แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากัน เราตั้งแล้วแหละ ตั้งเสร็จตั้งแต่ตีหนึ่งอะ เอ่อ เราเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วก็เสร็จประมาณไม่เกินเที่ยงนะคะ นี่ ไม่เกินเที่ยงหรือไม่ หรือช่วงบ่ายนี่แหละ เราจำไม่ได้นะคะ นี่ แต่คูลดาวน์เหลือแค่สี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ผลิตเกือกม้าที่ระลึกนะคะ ได้เพชรสองเม็ด แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี อีกห้าสิบ ตอนนี้ก็เหลืออีกสี่ชั่วโมงเราถึงจะไม่ได้รับเพชรนะคะ ดูร้านค้าทุกคน มีฟองอากาศลอยไปลอยมาด้วยนะ แล้วก็มีน้ำตกนะคะ ถือว่าเป็นร้านที่น่ารักเลย ไม่ได้มีแต่สวนน้ำที่ขยับได้ ส่วนใบไม้สีเขียวเห็นไหมทุกคน ก็ขยับได้เหมือนกันนะคะ น่ารักมาก แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มจัดเมืองเลย อันดับ community เราตกหรือยังเนี่ยวันเนี้ย อ่า ยังไม่ตกนะคะ ยังอยู่ใน top ห้าร้อยอยู่ ก็รอรับรูปอวตาร Fluttershy ได้เลยนะคะ ใครที่ยังเล่นไม่ถึงก็สู้ๆนะทุกคน เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันนะคะ วันพรุ่งนี้เล่นได้จนถึงหกโมงเย็นนะคะ สู้ๆ อยากให้ทุกคนได้ร้านเพชรจริงๆ อ่ะ ก็วันนี้วันจันทร์หรือเปล่า ใช่ๆ วันนี้วันจันทร์นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมินิเกมท้องฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว เป็นทหารแคนทรอสเข้ม เข้มอะไร เข้มงวดเหรอ ใช่ไหมนะ ไหนไหนไหนไปดูบ้านก่อน บ้านนะ บ้านหลังไหนอ่ะ บ้านฟางนะคะ จำไม่ได้ด้วยหลังไหน อ่า หลังนี้นะคะ นี่บ้านขององครักษ์ทหารแคนเทอรอสเข้มงวดได้น้องมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ สีฟ้าอ่อน ในคอลเลกชันนี้เราก็ ก็จะขาด อ่า ทหารแคนเทอรอสดุดันไปนะคะ อีกหนึ่งตัว นอกนั้นก็ได้มาครบแล้ว ทุกตัวล้วนได้มาฟรีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าครบคอลเลกชันนี้นะคะ ผู้พิทักษ์เอเควสเทรีย เราก็จะได้เพชรอีก สี่สิบ เม็ดนะคะ อะไรอีก อีเวนต์นะคะ อีเวนต์ อีเวนต์โซเชียล เป็นให้หลอมของตกแต่งใช่ไหม ของเราได้รับไปแล้วนะคะ เป็นตัวละครตัวไหนนะ สักตัวที่ใส่หมวกนะคะ สีม่วงๆ แต่ว่าเราจะได้เป็นเพชร สิบห้า เม็ดแทน เราก็เลยไม่เล่นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตัวละครตัวนั้นจะอยู่บ้าน บ้านฟาง นี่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  น้องอยู่นี่ นี่ใช่ไหม เมดูเวล ป่ะ รางวัลนี่นะคะ มีในคอลเลกชันด้วย เพื่อรับใช้และปกป้องนะคะ ได้มาสองตัวเองขาดอีกตั้งสามตัวนะคะ เอ้ย ได้มาสามตัวขาดอีกสองตัวนะคะ ก็ไม่มีอะไรละ เป้าหมายก็ทำครบแล้วนะคะ สะสมมาได้หกร้อยห้าสิบแปดแต้มแล้วนะคะ เหรียญตาของเราก็ยังไม่ได้แลกอะไร แล้วก็ ล็อกอินนะคะ อีกสองวันก็จะได้โพนี่แล้วนะคะ ส่วนรางวัลโฆษณานะคะ เราได้รับแล้วนะ ไอของตกแต่งรูปแอปเปิลเนี่ย เรานึกว่าจะใหญ่ที่ไหนได้เล็กนิดเดียวเองนะคะ ใช้พื้นที่แค่หนึ่งคูณหนึ่งเองนี่ เราก็นึกว่าจะอยู่ไร่แอปเปิลด้วย ไม่ใช่อยู่โพนี่วิวจ้า โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เราได้รางวัลขั้นที่เจ็ดแล้วก็มาอัพให้ดูนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมารับ อวตาร Fluttershy กัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเหรียญม่วงนะคะ เหรียญวิเศษไปเป็นเพชรนะคะ น่าจะเก็บเพชรได้ทันซื้อบาเล่บาเรลพอดีแหละวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะตอนนี้มีเพชรสะสมอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า เม็ดแล้วนะคะ ใกล้ละ อีกแค่ สิบเอ็ด เม็ดเท่านั้นจะได้ซื้อบาเล่บาเรลนะคะ งั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย